พี่หนวดทำอะไรฮะ
เพาะมะละกอไง
อ่าอันเนี้ยเหรอ
ใช่ มะละกอที่เราเคยทำคลิปลงไปอ่ะ ที่ว่าเราเรา
ใส่กระดาษทิชชู่นะ
เราใช้ใส่กระดาษทิชชู่ไว้อ่ะ ทีนี้ครบสิบวันแล้วอ่ะ ก็เลยเอามาลงเอามาลงตรงนี้ไว้ก่อน แยกเป็นพันไว้
เนี่ย
ให้มันโตประมาณนี้
เนี่ย
นี่นี่นี่ประมาณนี้
แล้วนี่
นะครับ แล้วก็มาลงในถาดเพาะแบบนี้ นะ ซึ่งจะรูใหญ่นะ อันนี้ไม่ใช่รูเล็กนะ รูใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะลงถุงดำอีกรอบหนึ่งให้ครบสามสิบวันเดี๋ยวลงถุงดำ แล้วถึงจะ เอาไปปลูกได้ทีนี้ ทีนี้เราจะมาแนะนำวิธีการดูดูต้นมะละกอที่เป็นตัวเมียนะ ให้สังเกตรากนะครับ เนี่ยรากอย่างเงี้ยนี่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 ไอเนี่ยตัวเมียชัวร์เลยเนี่ย
รากฝอยฝอยเยอะ
เลือกรากฝอยเยอะๆอย่างนี้นะครับ เยอะๆเนี่ยที่เป็นฝอยๆเนี่ยเอาออกมาแบบ อันนี้ก็คือลักษณะรากของมะละกอตัวเมียนะครับ จะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่ารากฝอยเยอะๆถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะ ไอ้นี่ตัวผู้ไม่ต้องไปไปเพาะต่อเลย ถ้าเราไม่มีวิธีการแปลงเพศมันนะ ก็ทิ้งไป เอาตัวนี้เพาะนะครับ ออกไปตัวเมียแน่นอนเนี่ยรากแบบนี้ ถ้ารากนี้คือตัวผู้ นี่
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะพี่หนวด
นี่นี่เห็นไหม
ความอุดมสมบูรณ์เหรอ
ความอุดมสมบูรณ์ของดินเรามีด้วงด้วยเห็นไหมครับ
โอ้โห
ด้วงเนี่ยเราคุยคุยมาเนี่ย
มีเยอะไหม
ก็เจอในดินเนี่ย คุยออกมาก็เจอ
โอ้โห
เอาดินมาเพาะ ก็จะเจอ
เยอะมากเลยนะเนี่ย
นะ คุยอยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวก็เจออีก เนี่ย
ข้อดินขุยไผ่เหรอ
ใช่ใช่เป็นดินขุยไผ่ในนี้จะมี
ดูดิ เออ เธอจับดูดินนี่
มีตัวด้วงด้วย
ดินร่วนไหม
เนี่ยไหมครับ เนี่ยออกเป็นเป็นขุยขุยเลยไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อือหือ
นะ
โอ้โห ดินดีเลยเนาะ
ดินดีมาก
อืม